รีวิววันนี้ค่ะหยิบที่สุดของรถสเกลของร้านเรามาให้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะคือรถ Humvee นั่นเองต้องบอกว่างานนี้สวยมากๆสเกลเหมือนจริงมากๆค่ะ รายละเอียดด้านในนะคะ เห็นเลยว่าเปิดประตูออกมาเนี่ยด้านในมีคอนโซลรถเบาะแล้วก็พวกพวงมาลัยเนี่ยเหมือนจริงเลย body ตัวนี้นะคะเป็นพลาสติกอย่างหนาเลยค่ะ แข็งแรงมากๆ แล้วด้านล่างของรถก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะมีฟังก์ชันให้เยอะมากๆค่ะ มีเกียร์นะคะสามารถปรับได้ด้วยแล้วก็มีเสียงมีไฟ มียันเสียงปืนกลเลย เวลาเร่งเครื่องก็จะมีเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะคะ ตัวนี้เหมือนจริงสุดๆ ด้านหลังก็เอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่ให้นะ แต่ว่าชุดไฟรองรับแบตลิโพ2เซลล์ค่ะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 20 ใบเทาค่ะ ต้องบอกว่าคุณภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนได้เห็นงานจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมีรีวิวมาให้ดูนิดหนึ่งด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ